ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เพชรแกร่ง ปฐมบท ตอนที่1ตอน จานเลือดยันแปดทิศ คืนนี้ดวงจันทร์สุกสว่างกว่าเคย ทว่ากลับมีเมฆหมอกสีโลหิต ปกคลุมรางๆไปทั่วน่านฟ้า ทำให้แสงสว่างนวลตาถูกบดบัง เปลี่ยนทัศนียภาพให้กลายเป็นอึมครึม บรรยากาศในยามนี้ จึงอบอวลไปด้วยกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัว จนยากจะบรรยาย เข็มนาฬิกาชี้บอกเวลาตี 2ทุกบ้านดับไฟมืด ภายนอกมีเพียงความเงียบสงัด แววเสียงใบไม้เสียดสีกันดังแกรกกราก เพียงเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีผู้ใดให้ความสนใจกับปรากฏการณ์หมอกสีเลือดอันแสนจะประหลาด รถตำรวจฮอนด้า CRV คันหนึ่ง วิ่งเปิดไซเรนมาแต่ไกล ก่อนจะตีโค้งเป็นวงกว้างสะบัดท้ายรถ เบรกเอียด รีบเข้าจอดอย่างสวยงามหน้าตึกนิติวิทยาศาสตร์ ประตูเปิดออกพร้อมกับขาเรียวยาวแข็งแกร่ง คู่หนึ่งซึ่งกำลังก้าวลงมาอย่างเร่งรีบ ผู้มาเยือนยามวิกาลเป็นหญิงสาวอายุประมาณ 30 ด้วยส่วนสูงที่ไม่ต่ำกว่า 175 เซนติเมตรทำให้เธอดูเพรียว ทะมัดทะแมง เส้นผมสีอ่อน เส้นเล็กละเอียดนั้นซอยสั้น และไถขึ้นสูงตามประสาคนขี้รำคาญ เสื้อยืดสีขาวประทับตรากรมตำรวจที่สวมอยู่มีรอยยับเล็กน้อย รองเท้าเครอะไปด้วยโคลน เธอดูสดชื่น แม้นาฬิกาบนข้อมือจะแสดงเวลาย่างเข้าวันใหม่ ไม่มีอาการเหนื่อยล้าให้เห็นแม้แต่น้อย ในแววตาแน่วแน่คู่นั้น กู้หวินปรับสายตาให้ชินกับความมืด และก้าวเข้าไปในตึก สารวัตรสืบสวนอันดับหนึ่งแห่งกองปราบจีน หยิบปืนพกที่เอวขึ้นมา ปรับเป็นโหมดเก็บเสียง ก่อนจะเสียบกลับเข้าตำแหน่งเดิม เธอก้าวเดินอย่างรวดเร็วตามทางเดิน ของตึกนิติวิทยาศาสตร์ สุดหลอน หากเป็นผู้หญิงคนอื่น คงจะยืนขาแข็ง ด้วยความหวาดกลัวเมื่อต้องมาเยือนตึกชำแหละศพในยามนี้ แต่กู้หวินไม่ เธอเดินพลางไล่สายตามองป้ายระบุแผนกชันสูตรชั้น 13 แม้หมายเลขสวย เห็นกี่ครั้งก็อดขำไม่ได้ จัวฉิง ไม่รับโทรศัพท์ ต้องยังชันสูตรศพอยู่แน่ๆ เธอผลักประตูเดินเข้าไปในส่วน เฉพาะเจ้าหน้าที่ คุณลุงยามที่เฝ้าอยู่ในตึก รีบลุกขึ้นยืนทันที เมื่อเห็นว่าผู้ที่มาเป็นใคร คุณลุงก็พูดยิ้มยิ้มอย่างคุ้นเคย สารวัตรกู้นั่นเอง มาหาคุณหมอจัวหรือครับ กู้หวินพยักหน้าตอบ เมื่อกี้ผมลาดตระเวนดู เห็นไฟในห้องคุณหมอยังสว่าง เธอน่าจะยังยุ่งอยู่นะครับ พวกคุณนี่ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำจังเลย นี่ก็ตี 2แล้ว คนหนึ่งยังมัวชันสูตรพลิกศพ ส่วนอีกคนก็มารอข้อมูล งานสืบสวนสอบสวนมีลูกมีหลาน คงไม่ยอมให้ทำงานแน่ๆ กูหวินยิ้มจางๆ ผลักประตูข้างบันไดอย่างช่ำชอง และวิ่งขึ้นไปตามเส้นทางหนีไฟของตัวตึกแทน เธอมักจะไม่ใช้ลิฟต์ ไม่ได้เป็นโรคกลัวที่แคบหรอกนะ แค่มีนิสัยขี้เกียจรอก็เลยรำคาญ วิ่งเอา เร็วกว่า มองดูแผ่นหลังที่ตั้งตรงนั้นค่อยๆ ก้าวห่างออกไป คุณลุงยามหน้าประตูหยุดยิ้มพลางส่ายหน้า พวกบางงานสองคน เขาเป็นยามเฝ้าแผนกนี้มา10 กว่าปีแล้ว เห็นพวกบ้างานมาเยอะ แต่ไม่เคยเห็นใครเหมือนสารวัตรกู้ และคุณหมอจัว เถอะ ขอให้ได้เลื่อนขั้นก็แล้วกันนะ กูหวินเดินไปจนถึงห้องเป้าหมาย ประตูสำนักงานห้องอื่นๆ ลงล็อกหมดแล้ว ยกเว้นห้องของยายฉิง เธอเอนกายพิงอยู่นอกประตูห้องทำงานของฉัวจิง ครุ่นคิดถึงคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา เสียงฝีเท้าเบาตรงเข้ามาใกล้ กูหวินหรี่ตามองเห็น จัวฉิง เดินออกมาจากห้องชันสูตรด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า สิงหลัน ผู้ช่วยบันทึกที่เดินตามหลังมาก็มีสีหน้าง่วงนอนเต็มทน หล่อนหอบซองหลักฐาน ด้วยท่าทางกระปรกกระเปรี้ย เป็นยังไงบ้าง ได้ผลชันสูตรแล้วใช่ไหม สิงหลันถึงกับโอดครวญออกมาทันที นี่ก็จะตี 3แล้วนะคะ สารวัตรกู้ ยังจะมายืนทวงงานของพวกเราอีก เวอร์เกินไปหน่อยไหม กู้หวิน ยักคิ้ว เอ่ยยิ้มยิ้ม แล้วยังไงล่ะ สิงหลันไหล่ตก ยอมแพ้โดยสิ้นเชิง ไม่ยังไง แต่ช่วยรอหน่อยก็ดีนะคะคุณสารวัตรขา ถึงไม่ใช่เครื่องจักร แต่ฉันก็จะรีบจัดการให้ รับรอง ได้เรื่องก่อนฟ้าสางแน่ มีหน้าสารวัตรกู้กับคุณหมอจัว ถึงเป็นเพื่อนสนิทกันได้ เพราะเป็นพวกบ้างานเหมือนกันทั้งคู่นี่เอง ตำรวจสืบสวนนอกเครื่องแบบ มองดูเด็กสาวที่เดินก้มหน้างุดงุดเข้าไปในห้องทำงานอย่างอ่อนแรง ก่อนจะหัวเราะไล่หลัง ขอบคุณมากสิงหลัน จัวฉิง เดินเลี่ยงออกมายังห้องทำงานส่วนตัวของเธอ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกู้หวิน เดินตามเข้าไปติดๆทว่ายังไม่ทันได้เริ่มพูด เสียงเย็นเยียบเป็นเอกลักษณ์ของแพทย์สาว ผู้ทรงคุณวุฒิก็ดังขึ้น อะไรกันค่ำคืนยาวนานขนาดนี้ เธอไม่มีกระจิตกระใจจะหลับบ้างเลยเหรอ หลับบ้าอะไรล่ะ กู้หวินยักคิ้วแผลบ ไม่วายบ่นอุบ ทั้งเดือนมีเหยื่อสาวถูกฆ่าตายบ่อยขนาดนี้ ผู้การหลี่โมโหจนตาจะลุกเป็นไฟอยู่แล้ว ตอนนี้ทีมสืบสวนของเรา แทบจะแยกกลางวันกับกลางคืนไม่ออกด้วยซ้ำ จัวฉิง ดึงปากกาที่เสียบตรึงเส้นผมแทนปิ่นออก พลันเรือนผมหนาหนัก ก็เหยียดสยายลงจรดบั้นเอว หญิงสาวนั่งลงบนโซฟาอย่างเหนื่อยล้า ยกมือซ้ายนวดขมับ ดวงตาดำหรี่ลงเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเกียจคร้าน แล้วเธอไม่กังวลกับผลการประลองต่อสู้ระดับจังหวัดเมื่อวานหรอ ไม่ละ พูดถึงเรื่องนี้ กูหวินก็โมโหอีกรอบ คดีเยอะขนาดนี้ผู้การก็ยังจะให้เธอไปแข่งมวยในงานปีใหม่ประจำจังหวัดอีก แข่งกี่ปีกี่ปีแชมป์ก็เป็นของเธอ มีอะไรตื่นเต้นให้ต้องไปแข่งอีกเล่า พอเหลือบมองอีกทีก็เห็นฉัวจิงกึ่งนั่งกึ่งนอนเหยียดยาว ท่าทางดูผ่อนคลาย สบายตัว จนแทบจะไปเฝ้าโจกงอยู่แล้ว กูหวินจัดการตบไหล่อีกฝ่ายเบาๆ พยายามยื้อวิญญาณเพื่อนกลับมา นี่เธอ อย่าเพิ่งหลับ ฉันจะขอปรึกษาเรื่องคดีต่ออีกสักหน่อย จัวฉิง รีตาลง น้ำเสียงที่ใช้ยังคงแฝงแววเกียจคร้าน ผิดกับความคิดที่แจ่มกระจ่าง ผู้ตายรายล่าสุดมีลักษณะร่วมคล้ายกับ3คดีก่อนหน้านี้ ทั้งหมดต่างถูกปิดกั้นทางเดินหายใจ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการบีบคอจนขาดอากาศตาย เล็บมือทั้ง10นิ้วถูกถอดออกหมด ดูจากวิธีฆ่าแล้ว เห็นได้ชัดว่าเป็นวิธีเดียวกัน ถ้าเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องจริงๆ ดูจากสภาพศพนี่คงเป็นศพรายแรกแน่ๆ เมื่อได้ฟังการวิเคราะห์จากแพทย์สาว กูวินก็เริ่มเดินกลับไปกลับมาในห้องทำงาน สมองครุ่นคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆนานา จนสายตาไปสะดุดกับแสงสะท้อนของอะไรบางอย่าง ตรงประตูห้อง สารวัตรคนเก่ง เดินไปเก็บขึ้นมาดูด้วยความสงสัย พบว่ามันคือจานเล็กๆ สีทอง ที่ด้านหนึ่งจารึก รูปยันแปดทิศ ถูกสอดเอาไว้ในซองใส่เอกสาร หลักฐานจากที่เกิดเหตุหรือ กูหวินถือซองเดินกลับไป โบกตรงหน้าฉัวจิง นี่อะไร คนถูกถามค่อยๆลืมตาขึ้น จับจ้องไปยังสิ่งที่อยู่ในมือของอีกฝ่าย ในใจนึกแอบบริภาษเด็กสาวผู้จดบันทึก อย่าสิงหลันเอ้ย ทำงานช่วยตลอด ขนาดหลักฐานสำคัญอย่างนี้ยังทิ้งเอาไว้ได้ จัวฉิงลุกขึ้นมานั่งเหยียดตัวตรง แล้วจึงตอบของนี่เจอในกระเป๋าเสื้อคนตาย ตั้งใจว่าจะส่งไปให้แลบตรวจ เสร็จแล้วค่อยส่งไปให้เธอที่กรม พอรู้ว่าของในมือคือหลักฐานของคดีนี้ กูหวินก็พลันตื่นตัวขึ้นมา แสงสลัวจากโคมไฟดวงเล็กๆในห้องทำงาน มีไม่เพียงพอ เธอจึงเปิดมู่ลี่หน้าต่าง อาศัยแสงจันทร์คืนนี้ที่สว่างเป็นพิเศษ ในการเพ่งพิจารณา สิ่งที่อยู่ในมือ สารวัตรกู้ไม่ได้สังเกตเลยแม้แต่น้อยว่า ในขณะที่เธอพลิกเอาด้านที่มียันแปดทิศมาส่องพิจารณากับแสงจันทร์นั้น รัติการมืดมิด กลับค่อยๆ คลี่คลุมไปด้วย เมฆสีโลหิตแดงฉาน แปลกจริง เมื่อกี้ยังเห็นเป็นสีทองชัดๆ ทำไมส่องกับแสงถึงกลายเป็นสีแดงแล้วล่ะ หรือสีทองจะอยู่อีกด้านหนึ่งทว่าเมื่อพลิกดูอย่างละเอียด อีกด้านก็เป็นยันแปดทิศ สีแดงเช่นเดียวกันหนำซ้ำตัวจานยังค่อยๆเปล่งแสงสีแดงอ่อนๆ อีกด้วย เฮ้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย ชึก ขณะที่กู้หวินกำลังนึกสงสัยอยู่ จู่ๆก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ปลายนิ้ว จัวฉิง ลุกขึ้นเดินอ้อมไปยังด้านหลังคุณสารวัตร แล้วถามด้วยความตกใจ หวิน เป็นอะไรของเธอน่ะ กู้หวินก้มหน้าตรวจดูนิ้วมือ เห็นเพียงรอยเลือดแดงเข้มบนนิ้วชี้ เลือดสีแดงสดหยดลงบนซองหลักฐานหลายจุด สารวัตรกู้สะบัดมือยิ้ม ส่งให้อีกฝ่ายอย่างไม่ใส่ใจ ไม่มีอะไร ไม่รู้เดินอะไรเกี่ยวมา แผลบนนิ้วมือนั้นลึกมาก เลือดก็ยังคงไหลหยดลงไปเรื่อยๆ ท่าทางเฉยชาไม่ใส่ใจของกู้หวิน ทำให้จัวฉิง ขมวดคิ้ว แพทย์สาวหยิบสำลีมาจากตู้หนังสือที่อยู่ด้านหลัง มากดลงบนแผลให้เพื่อน น้ำเสียงเย็นชาเจือรอยดุ ยังบอกว่าไม่เป็นอะไรอีก รีบกดบาดแผลเอาไว้ให้แน่นเลย คนได้แผลส่ายหัวตอบกลับอย่าง นึกเอื้อม ก็แค่แผลนิดเดียวเอง สำลีที่กู้หวินใช้กดแผลเอาไว้ ชุ่มไปด้วยเลือดอย่างรวดเร็ว ดวงตาคมกริบของฉัวจิงกระพริบมองอย่างไม่สบายใจนัก สิ่งใดที่คมถึงขนาดสร้างบาดแผล ซึ่งยากจะห้ามเลือดหนอ พอคว้าเอาสิ่งที่อยู่ในมือของกู้หวินมาดู เธอถึงกับตกตะลึง ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อะไรที่ทำให้แพทย์นิติเวชจัว ผู้เย็นชาตกตะลึงถึงขั้นใบหน้าเปลี่ยนสีได้เหรอ สารวัตรกู้ ยื่นศีรษะมาดูด้วยความสงสัย ทันทีที่เห็นก็กำรามเสียงต่ำ อย่างพรั่นพรึง เลือดซึมเข้าไปได้ด้วย รอยเลือดที่เดิมอยู่บนซองหลักฐาน พลันหายไป แต่กลับไปโผล่อยู่บนจานยันแปดทิศแทน เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร เลือดทะลุผ่านซองหลักฐานไปอย่างนั้นหรือ แย่แล้ว พอตั้งสติได้ ทั้งสองก็ร้องขึ้นพร้อมกัน คราวนี้เขียนรายงานลำบากแน่ ทั้งคู่มองหน้ากันแล้วส่ายหน้าด้วยความหนักใจ จะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจอย่างไรว่าทำไมจู่ๆถึงมีเลือดของกู้หวิน ไปปรากฏอยู่บนหลักฐานได้ ทั้งคู่มัวแต่กังวลจึงไม่ทันสังเกตว่า เลือดที่ซึมลงไปในยันแปดทิศนั้นกำลังไหลไปตามร่องที่เป็นเส้นโค้งสู่จุดศูนย์กลาง ที่มีภาพหยินหยางเกี่ยวประสาน พริบตาที่หยดเลือดล้อมรวม เข้าสู่ศูนย์กลาง จานยันแปดทิศพลันเปล่งแสงสีแดงเข้ม จัวฉิงกับกู้หวิน ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ มีเพียงความดำมืด เข้าปกคลุมดวงตา แล้วทั้งคู่ก็หมดสติล้มลงไปกองกับพื้น แสงสว่างวาบขึ้นพลันจางหาย ในห้องทำงาน หัวหน้าแพทย์นิติเวชยังคงมีเพียงดวงไฟจากโคมเล็กๆ บนพื้นที่มีเงาร่างสาวสองคนที่นอนหมดสติอยู่ บาดแผลบนนิ้วของกู้หวิน พลันหายไปอย่างไร้ร่องรอย จานทองแปดทิศร่วงตกอยู่ข้างกายพวกเธอ ไร้ซึ่งความผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ตรงเส้นขอบฟ้าไกลโพ้น ด้านนอกหน้าต่าง ดวงจันทร์ยังคงเปล่งประกายสว่างจ้า ทุกอย่างเงียบสงบ เช่นที่เคยเป็น จบปฐมบทตอนที่1ค่ะ ปฐมบทตอนที่2ตอนวิวาผิดตัว พายุฝนด้านนอกซัดสาดรุนแรงกระหน่ำซ้ำด้วยเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงประหนึ่งเทพแห่งสายฝนกำลังโกรธเกรี้ยวลมกรรโชกโหมกระหน่ำพัดเอาบานหน้าต่างผุพังส่ายไปมาซ้ายทีขวาทีเกิดเป็นเสียงดังปึงปังเพิ่มขึ้นไปอีกแสงสว่างจากสายฟ้าแลบในบางคราส่องให้เห็นเงาร่างสตรีแรกรุ่นสามคนที่กำลังขดตัวเข้าหากันด้วยความหวาดหวั่นในห้องโถงใหญ่ของวัดร้างแห่งหนึ่งท่ามกลางความมืดมิดและกลิ่นอับชื้นทั่วทุกหนแห่งชุดแต่งงานสีแดงสดบนร่างของทั้งสามขับเน้นให้บรรยากาศในวัดร้างพลันอึมครึมน่าอึดอัดยิ่งขึ้นไปอีกวัดร้างไร้ซึ่งแสงสว่างจากดวงไฟมีเพียงแสงจากสายอัศนีบาทซึ่งพาดผ่านท้องฟ้าพร้อมกับเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นที่กู่ร้องผ่านเข้ามาบ้างเป็นครั้งคราวแสงสว่างที่วาบนี้มองผิวเผินคล้ายคมกระบี่ที่ตวัดลงพร้อมกับเสียงเยาะเย้ยถากถางทำให้ดรุณีผู้เยาว์วัยที่สุดร้องครางฮือๆสึกตัวเข้าหาคนอื่นๆอย่างหวาดผวาชิงโม่ขยับเข้ากอดแขนพี่สาวคนโตเอาไว้แน่นน้ำเสียงสะอึกสะอื้นค่อยๆเรียบเรียงเป็นประโยคพูดเราจะทำยังไงกันดีจ๊ะพี่ใหญ่ข้ากลัวฟ้าแลบขึ้นอีกครั้งยามนี้จึงค่อยมองเห็นหน้าตาของสตรีทั้งสามในอย่างชัดเจนพวกนางล้วนแต่เป็นดารุณีน้อยวัยแรกแย้มทั้งสิ้นรูปโฉมแต่ละคนล้วนหยาดฟ้าไร้ซึ่งคำบรรยายใบหน้าซีกซ้ายสามารถทำให้สตรีทุกคนตกอยู่ในห้วงริษยาบุรุษหลงไหลมิอาจผละสายตาจากทว่าน่าเสียดายที่ใบหน้าซีกขวาของพวกนางล้วนถูกกรีดเป็นรอยมีดลึกสองรอยคล้ายกับต้องการทำลายโฉมหน้าปานเทพธิดาให้สิ้นซากในยามค่ำคืนที่พายุฝนกระหน่ำฟ้าแลบฟ้าร้องเช่นนี้ใบหน้าพวกนางดูอัปลักษณ์เสียจนน่าตกใจ ชิงหลิงสีหน้าซีดขาวตบบ่าน้องเล็กเบาๆเป็นเชิงปลอบโยนและพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสลดหากผ่านเขาลูกนี้ไปก็จะพ้นชายแดนแคว้นเฮาเย่แล้วหรือพวกเรามิอาจหลีกหนีชะตาที่จะต้องกลายเป็นบรรณาการได้เลยจริงๆข้าไม่มีวันยอมชิงเฟิงเอ่ยขึ้นทันควันสายตาดื้อรั้นจ้องเขม็งออกไปยังม่านฝนภายนอกวัดร้างที่สว่างจ้าเป็นระยะระยะด้วยสายฟ้าจากเบื้องบนนางเม้มริมฝีปากล่างแน่นเสียจนน่ากลัว จะต้องหลั่งโลหิตชิงโม่ผู้เป็นน้องเล็กสุดค่อยๆเงยหน้าขึ้นก่อนซบศีรษะลงบนไหล่ของชิงเฟิงอย่างแผ่วเบาพี่รองท่านไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกนะได้ยินมาว่าอัครเสนาบดีโหล ที่ท่านจะแต่งด้วยนั้นเป็นยอดบุรุษที่ร้อยปีจะมีเพียงหนึ่ง เขาเก่งกาจเชี่ยวชาญทั้งบุญและบู อย่างไรก็ต้องดูแลท่านได้ดีแน่นอน ที่น่าสงสารที่สุดคือพี่ใหญ่ต่างหาก นางต้องถูกส่งตัวเข้าไปในวังหลวง ยิ่งมีข่าวร่ำลือว่าฮ่องเต้ชงเย่นั้นอารมณ์แปรปรวน โหดเหี้ยมอำมหิต และพี่ใหญ่ที่แสนสุภาพอ่อนโยน จะทนรับไหวได้อย่างไรกัน ชิงเฟิงพ่นลมหายใจออกทางจมูก ข้าไม่ต้องการหรอก คุณหนูรองหันไปกุมมือพี่ใหญ่ไว้ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งกุมมือเล็กๆของน้องสาว แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่กดให้ต่ำ แต่แฝงด้วยความเกลียดชังรุนแรง แทบทุกประโยค ข้าเกลียดนัก เหตุใดเพียงคำพูดเดียวของฮ่องเต้แคว้นฉงเย่จึงสามารถบงการให้ทุกอย่างเป็นไปได้ตามปรารถนา แล้วทำไมคนตระกูลชิงตระกูลเดียวที่ต้องมาแบกรับความพ่ายแพ้ของคนทั้งแคว้นด้วย พวกมันเป็นฆาตกรฆ่าท่านพ่อท่านแม่แท้ๆ ฮ่องเต้ยังมีหน้ามาจับเราส่งไปเป็นเครื่องบรรณาการ เชื่อมสัมพันธไมตรีกับพวกมันอีก ชิงหลิงยื่นมือบีบนวดใบหน้าของน้องรองที่บิดเบี้ยว จากการเค้นเสียงและอารมณ์โกรธ นางพูดเสียงต่ำ ก็เพราะว่าชงเย่เป็นใหญ่เหนือแคว้นทั้งหก ไม่ว่าแคว้นใดล้วนอยู่ใต้อานัตของมัน ส่วนฮ่องเต้ของแคว้นเราก็เป็นเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดิน หากต้องการสั่งให้เราตาย ไม่ว่าเต็มใจหรือไม่ เราก็ต้องตาย ทำอย่างไรได้เล่า ใครใช้ให้เราเกิดเป็นสตรีที่ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะมัดไก่ล่ะ โชคชะตาไม่เคยอยู่ข้างพวกนางเลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่นะ ชิงเฟิงสะบัดมือชิงหลิงออกก่อนจะลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว นางหันหลังให้กับอีกสองคน เอ่ยปากด้วยน้ำเสียงที่ไม่ยอมอ่อนข้อแม้แต่นิดเดียว เกิดเป็นสตรีแล้วอย่างไร ข้าจะไม่มีวันไปชงเย่เด็ดขาด น้องสาวคนเล็กตระกูลชิง มองแผ่นหลังที่พยายามทำท่าเข้มแข็งของพี่รอง ก่อนเหลียวมองดูสีหน้ากังวลใจของพี่ใหญ่ แล้วจึงค่อยเอ่ยเสียงเจือน แล้วพี่รองจะทำอย่างไร ขนาดเรายอมทำลายใบหน้าจนเสียโฉม ยังไม่สามารถหยุดความตั้งใจที่จะจับเราส่งไปชงเย่ได้เลย ในตอนนี้เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว ใช่หรือไม่ น้ำเสียงเจือแววเศร้าสร้อยของน้องเล็กทำให้ชิงเฟิงสถาน มือเรียวยกขึ้นลูบใบหน้าซีกขวา ที่จนกระทั่งบัดนี้ยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บลึก ถึงดวงใจ ยามกรีดคมมีดลงไปบนนั้น นางสูดลมหายใจเข้า แม้ต้องตาย ข้าชิงเฟิงจะไม่ยอมขอ ให้ผู้ใดบงการชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำบงการจากปากของฮ่องเต้โฉด มือเปื้อนเลือดผู้นั้น ชิงหลิงสถานเฮือก รีบพูดทันที เฟิงเอ๋อ เจ้าคิดจะทำอะไร บุตรีคนกลาง ตระกูลชิง หันกายกลับมาช้าๆ สองมือเรียวบาง รวบกำ คำพูดถูกเอื้อนเอ่ยหนักแน่น ราวขุนเขา พี่ใหญ่ ข้าจะอยู่ที่เฮาเย่ อยู่เคียงข้างศพท่านพ่อท่านแม่ แม้จะต้องทิ้งร่างไร้วิญญาณไว้ที่นี่ข้าก็จะยอม แสงสว่างแปรปราบขึ้นอีกครั้งผสานกับเสียงกึกก้องราวฟ้าพิโรธทุกอย่างดังขึ้นพร้อมๆกับคำพูดของชิงเฟิงสายฟ้าสีขาวที่พาดผ่านเข้ามาในห้องโถงทำให้ชิงหลินมองเห็นถึงแววตามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวของผู้เป็นน้องริมฝีปากบางราวกลีบดอกไม้ค่อยๆแย้มขึ้นน้อยๆชิงหลินเอื้อมมือไปจับมือน้องสาวคนกลางไว้แน่นรู้สึกราวกับได้ยกภูเขาออกจากอกดีพี่ใหญ่จะไปเป็นเพื่อนเจ้าด้วยให้อย่างไรก็อยู่มิสู้ตายอยู่แล้วชีวิตไร้ความหมายเช่นนี้จะให้มันดำรงอยู่ไปยาวนานเพื่อเหตุใดไม่ต้องคิดว่าภายภาคหน้าจะพบเจอกับสิ่งใดบางทีความตายอาจเป็นการปลดปล่อยอย่างหนึ่งก็เป็นได้ ชิงโมที่นั่งอยู่กับพื้นขยับกายลุกขึ้นทันทีมือเล็กคว้ากุมมือพี่สาวทั้งสองคนไว้ก่อนพูดร้อนรน พี่ใหญ่พี่รองไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใดข้าก็จะร่วมด้วยช่วยกันทำสิ่งนั้นต่อให้ต้องเดินฝ่าขุมนรกโมเอ๋อก็จะไม่ไปจากพวกท่านเด็ดขาดชิงหลินพลันเกิดความลังเลขึ้นมาน้องสาวคนเล็กของนางยังใสซื่อนักยังเป็นเพียงดารุณีน้อยบอบบางน่าทะนุถนอมโมเอ๋ออาจจะยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าตายด้วยซ้ำบุปผากลีบบางดอกนี้เพิ่งย่างเข้า15 ปีนางแรกแย้มถึงเพียงนี้ฝ่ายชิงเฟิงเมื่อมองศพดวงตาใสกระจ่างของน้องสาวคนเล็กรู้สึกเจ็บปวดล้ำลึกราวกับถูกแทงเข้าตรงกลางใจนางจำได้ว่าน้องสาวต้องแต่งให้กับแม่ทัพจอมโฉดสู้หลิงผู้มีฉายาว่าขุนพลพญามารอันเลื่องชื่อพญามารหรือดวงใจนางพลันรู้สึกหนาวเหน็บด้วยความหวาดกลัวแทนน้องจะให้น้องสาวของตนต้องเผชิญชะตากรรมราวกับตกนรกได้อย่างไรชิงเฟิงตัดสินใจพูดอย่างเด็ดเดี่ยวพี่ใหญ่โมเอ๋อของเราจิตใจดีทั้งยังบริสุทธิ์ใสซื่อเช่นนี้หากทิ้งนางไว้เพียงลำพังก็มีแต่ต้องทนทุกข์ไม่จบไม่สิ้น วันนี้เราสามพี่น้องตามไปหาท่านพ่อท่านแม่กันเสียที่วัดร้างนี้เถอะ พี่น้องตระกูลชิงทั้งสาม เงยหน้าขึ้นมองคานเพดานที่อยู่ด้านบนก่อนจะหันมาสบตากันแล้วค่อยๆคลี่ยิ้มนี่เป็นรอยยิ้มแรกของพวกนางนับตั้งแต่ท่านพ่อท่านแม่จากไปนับตั้งแต่นี้พวกนางจะไม่ต้องพลัดพรากจากกันอีกแล้วดรุณีทั้งสามถอดผ้าคาดเอวสีแดงออกอย่างคล่องแคล่วสลัดเสื้อคลุมตัวนอกสีแดงปักลายวิจิตรงดงามอย่างไม่แยแส ทั้งตัวมีเพียงเสื้อคลุมสีขาวบริสุทธิ์ขับเน้นให้พวกนางดูคล้ายเทพเซียนผู้หลุดพ้นแต่ละนางโยนผ้าคาดเอวสีแดงไปบนคานแล้วจึงขึ้นไปยืนอยู่บนโต๊ะสี่เหลี่ยมผุพังต่างพร้อมใจกันสอดลำคอเข้าไปในห่วงผ้าสีโลหิตไร้อาการลังเลใดๆชิงหลิงมองน้องสาวทั้งสองที่ยืนอยู่ข้างกายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนหลับตาลงริมฝีปากกระซิบแผ่วเบาเฟิงเอ๋อโมเอ๋อชาติหน้าขอให้เราได้เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกครั้งเถอะนะ ชิงเฟิงชิงโม่พยักหน้ารับทั้งสามกุมมือกัน เตะโต๊ะที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าออก ผ้าสีแดงพลันเหยียดตึง พร้อมๆกับสามชีวิตที่ค่อยๆดับสูญ เหล่าทหารที่ได้รับมอบหมายให้กลุ่มตัวสามพี่น้องสกุลชิง ไปฉงเย่ พากันพักผ่อนอยู่ที่อารามด้านหลัง ต่างคนต่างมองสายฝนที่กำลังซาเม็ดใกล้หยุด จู่ๆมันก็กระหน่ำซัดลงมาอีกรอบ สายอสุนีบาตลั่นแปรปราบ ประดุจจะผ่าทำลายล้างวัดแห่งนี้ให้พราณศูนย์ ทหารชั้นผู้น้อยนายหนึ่ง รีบหดคอเข้าอย่างตกใจ ตอนนี้ยังเป็นฤดูใบไม้ผลิ ตั้งแต่เกิดจนโตถึงบัดนี้ เขายังไม่เคยเห็นพายุฝนรุนแรงถึงเพียงนี้ ในฤดูใบไม้ผลิเลยสักครั้ง ทหารนายนั้นกวาดสายตาไปทางโถงใหญ่ของอารามอีกด้านหนึ่ง พลันใจหายวาบ ท่ามกลางสายฟ้าฟาด มีเงาร่างนับรวมกันได้สามร่าง กำลังโยกไหวน้อยๆอยู่กลางอากาศ ชายเสื้อผ้าสะบัดพลิ้วตามแรงลม ประหนึ่งวิญญาณกำลังล่องลอย ทหารผู้นั้นแผ่เสียงลั่น ทั้งกลิ้งทั้งคลาน จนมาล้มอยู่ตรงหน้าหลี่ซุย ก่อนรายงานด้วยน้ำเสียงหวาดผวา หัวหน้าขอรับ มีผี มีผีขอรับ ผีอยู่ด้านนั้นขอรับ อะไรนะ หลี่ซุยผุดลุกขึ้น ด้วยความตกใจ เมื่อมองไปตามสายตาของทหารก็เห็นเงาร่างของคุณหนูสกุลชิงทั้งสามลอยไหวเอ็นน้อยๆ เหงื่อเย็น พลันผุดพร่างทั้งตัว เขารีบพุ่งไปถีบประตูอารามออกทันที เห็นเสื้อปักสีแดง ถอดวางบนพื้น รองเท้า ปักลายสีแดงสดบาดตาสามคู่ ลอยแกว่งอยู่เบื้องหน้า หลี่ซุยตกใจ จนถอยหลังไปก้าวหนึ่ง พลางรีบตะโกนบอกทหารคนอื่นๆที่วิ่งตามมาอย่างลนลาน เร็ว เอาพวกนางลงมาเดี๋ยวนี้ ทหารที่ตามมาได้รับคำสั่ง จึงรีบไต่ขึ้นไปคว้าร่างบรรณาการหญิงทั้งสามลงมาอย่างรวดเร็ว ทว่าเห็นเพียงดวงตาปิดสนิท สีหน้าดำคล้ำ ไร้ซึ่งสัญญาณแห่งชีวิต หลี่ซุย จ้องชิงโมที่นอนอยู่ด้านซ้ายสุด เอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงร้อนรน อาการของนางเป็นอย่างไรบ้าง ทหารที่อยู่ใกล้ รีบอังมือเหนือจมูกของนางอย่างระมัดระวัง รออยู่ครู่หนึ่ง จึงกลืนน้ำลายตอบ นางตายแล้วขอรับ แล้วคนนี้ล่ะ หลี่ซุยชี้มือไปทางชิงเฟิง ท่าทางลนลาน ทหารคนเดิม อังมือไปที่จมูกของชิงเฟิงก่อนจะชักมือกลับ ครั้นและเห็นสีหน้าซีดขาวของหัวหน้าหลี่ ก็ตกใจจนไม่กล้าเอ่ยปาก ทำได้เพียงส่ายศีรษะเบาๆแทนคำตอบ ตายหมดแล้วเหรอ หลี่ซุยเหงื่อไหลทะลักจนชุ่มร่าง สามพี่น้องสกุลชิง คือเครื่องมือบรรณาการที่ฮ่องเต้ชงเย่ส่งคัดเลือกด้วยองค์เอง จู่ๆก็ตายไปแบบนี้ แม้ตอนนี้เขายังมีชีวิต แต่อีกไม่นานคงต้องตายตามไปเป็นแน่ ความตายนั้นไม่กลัวหรอก กลัวแต่ว่าถ้าบรรณาการไม่ถูกส่งถึงมือฮ่องเต้ชงเย่ ประชาชน แคว้นเฮาเย่คงยากที่จะหนีเคราะห์ร้ายพ้น ในขณะที่หลี่ซุย จมอยู่ในความคิดสิ้นหวัง จู่ๆทหารผู้น้อยนายหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมา หัวหน้า ลูกสาวคนโตสกุลชิงยังหายใจอยู่ขอรับ แม้ลมหายใจจะอ่อนบาง จวนขาด ทว่ายังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน จริงหรือ ดีมาก รีบพยุงนางไปเร็ว ตามหมอมาด้วย อย่างน้อยก็ยังมีหนึ่งชีวิตรอดมาได้ หลี่ซุยรีบออกคำสั่งให้ทหารเอาชุดแต่งงาน สวมทับตัวชิงหลิงโดยเร็ว หมดสิ้นความสนใจในร่างไร้วิญญาณอีกสองศพบนพื้นโดยสิ้นเชิง ข้างนอกยังคงมีเสียงฟ้าร้อง ครั้งแล้วครั้งเล่า แสงสีขาวแปลบปลาบ ประหนึ่งแสงสะท้อนจากคมกระบี่กริบ นับพันเล่ม ร่างไร้วิญญาณบนพื้นดูเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย กระตุ้นเร้า ให้ทหารผู้น้อยที่มองอยู่รู้สึกหนาวเหน็บจับขั้วหัวใจ เขาไม่ใจร้ายพอที่จะทิ้งให้ศพหญิงสาวผู้น่าเวทนาทั้งคู่ เดียวดายอยู่กลางวัดร้างแห่งนี้ได้ จึงค่อยๆหยิบชุดมงคลสีแดงจ้า บนพื้นคลุมลงบนร่างของพวกนางอย่างระมัดระวัง ทว่าขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นจากไป กลับปรากฏแสงสีแดงสาดประกายเจิดจ้า คล้ายฟ้าแลบกระพริบผ่านสองร่างบนพื้น พลันร่างไร้ลมหายใจทั้งสองก็เบิกตากว้าง ฮะ ทหารผู้นั้นกรีดเสียงดัง ตะโกนลั่นทั่ววัดร้าง หลี่ซุยที่กำลังจะเดินไปยังนอกอารามส่วนหน้า ตะเบงถามอย่างรำคาญหู เจ้าร้องตะโกนเสียงดังทำไมกัน พวกนาง พวกนาง ทหารผู้นั้นถึงกับพูดไม่เป็นภาษา เพียงคลานออกมาจากอาราม ด้านหลังด้วยท่าทางน่าสมเพช แค่ศพหญิงสาวสองนางทำให้ทหารตกใจได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ หลี่ซุยนึกฉงน ตัดสินใจเดินไปยังอารามด้านหลังอีกครั้ง พลันเห็นภาพหญิงสาวสองคนที่สิ้นลมหายใจไปแล้ว ในยามนี้บริเวณหน้าอกของพวกนาง กลับกระเพื่อมขึ้นลงอย่างน่าอัศจรรย์ สวรรค์คุ้มครองแล้ว สวรรค์คุ้มครองแล้วจริงๆ หัวหน้าหลี่ซุยยินดียิ่งนัก พวกนางยังไม่ตาย ถือว่าต่ออายุให้เขาแล้ว ทหาร พวกเจ้าเอานางไปด้วย ท่ามกลางลมฝนกระหน่ำ ปานคลุมคลั่ง เหล่าทหารชั้นผู้น้อย ค่อยๆยกร่างหญิงที่เหลืออีกสองคน ออกจากวัดร้าง ขณะที่กำลังจะนำไปไว้อย่างรถม้า ที่ชิงหลิงนั่งอยู่ จู่ๆหลี่ซุยก็ร้องขึ้นว่า รอเดี๋ยวก่อน คุณหนูตระกูลชิงทั้งสาม ครั้นก่อน ลงมือทำลายรูปโฉมของตนเอง ครั้งนี้ถึงกับลงมือฆ่าตัวตาย ถึงแม้จะไม่ตาย แต่ก็ไม่อาจรับประกันได้ว่า ครั้งหน้าจะเกิดเรื่องใดขึ้นอีก จากที่นี่ไปจนถึงชงเย่ ก็เหลือระยะทางอีก10 กว่าวันเท่านั้น หลี่ซวี่คิดคำนวณในใจ ในที่สุดก็ตัดสินใจบางอย่างได้ แยกพวกนางออกจากกัน ให้นั่งรถม้าคนละคัน ห้ามไม่ให้พบหน้ากันเด็ดขาด พวกเจ้าใส่ยามึนเมาลงไปในน้ำดื่มของพวกนางด้วย ไม่ว่าอย่างไร ก็ต้องส่งพวกนางไปยังแคว้นฉงเย่แบบมีชีวิตให้จงได้ ขอรับ สามพี่น้องสกุลชิง ถูกจับแยกไปยังรถม้าสามคันทันที ก่อนจะถึงแคว้นฉงเย่ พวกนางจะไม่มีโอกาสได้ผ่านพบกันอีก ทั้งยังไม่มีโอกาส จะได้ก้าวลงจากรถม้าด้วย หลี่ซวี่มองภาพตรงหน้าพลางนึกในใจ คุณหนูชิงทั้งสาม พวกเจ้าคิดโทษข้าไม่ได้นะ จะโทษก็โทษตัวพวกเจ้าเองเถอะ ใครใช้ให้พวกเจ้า รูปโฉมงดงามเป็นหนึ่งในแผ่นดินกันเล่า ขณะนี้แคว้นฉงเย่เป็นใหญ่ เฮาเย่เป็นรอง ผู้หญิงที่ฮ่องเต้แคว้นฉงเย่ต้องการตัว อย่าว่าแต่เสียโฉมเพียงเท่านี้เลย ต่อให้ตายก็ต้องฝังที่นี่ นี่เป็นชะตากรรมของพวกเจ้าที่ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว จบปฐมบทที่2ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ